สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ ซึ่งเราก็จะนำมาทำคลิปนะครับรีวิวสรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับมาอัปเดตกันแบบนี้ทุกเดือนนะครับรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับเป็นราคาเดือนใหม่เดือนตุลาคมสำหรับการซื้อ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อป 2 รุ่น นั่นก็คือ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro นะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า iPhone 2 รุ่นนี้คุ้มแล้วก็น่าซื้อกว่าทางด้าน iPhone รุ่นใหม่ก็คือ 16 Pro Max แล้วก็ 16 Pro เหตุผลส่วนตัวนะครับผมมองว่า iPhone 16 Pro Max ราคาตอนนี้ประมาณ 48,900 แต่ว่าถ้า 15 Pro Max เครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับเราสามารถหาซื้อได้ตั้งแต่ราคาประมาณ 39,000 ไปถึง 42,000 ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็สเปคนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะต่างกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเหมือนว่า 16 Pro Max แล้วก็ 15 Pro Max เป็นฝาแฝดกัน แต่ความต่างกันอาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ ย้ำนะครับว่านี่เป็นเหตุผลส่วนตัวที่ผมมองว่า 15 Pro Max น่าซื้อกว่าทางด้าน iPhone 16 Pro Max แต่ว่าถ้าท่านชอบเป็นรุ่นใหม่ อยากจะได้เป็นชิปที่ใหม่กว่า แล้วก็มีลูกเล่นบางอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ไปเลือก 16 Pro Max ได้ ราคาตอนนี้ก็ 48,900 นะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร คลิปวันนี้นำราคาล่าสุดของ iPhone 2 รุ่นนะครับ 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro นะครับมาอัปเดตท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคากันว่าน่าซื้อไหม เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 3 ตุลาคมปี 2024 ไปดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดนะครับแล้วก็ขายโดยทาง Apple โดยตรงด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งซื้อมั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 48,900 นะครับลดราคาล่าสุดเหลือ 41,990 บาท ซึ่งราคานี้จะเป็นช่วงที่ไม่มีโปรพิเศษนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงมีโปรไม่ว่าจะเป็นโปร 10 10 ที่กำลังจะถึง หรือว่าจะเป็นโปรกลางเดือนโปรส่งท้ายเดือนนะครับราคาก็จะลงไปเหลือประมาณ 38,000 ถึง 39,000 เท่านั้น ถ้ารอได้แนะนำให้สั่งในช่วงแคมเปญจะได้ราคาถูกกว่า แล้วก็มีส่วนลดนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อร้านนี้เขาบอกว่าเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ความจุมี 3 ความจุ เริ่มต้นที่ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 นะครับ ถ้าร้านแรกหมดก็มาสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้นะครับ ขายโดยทางร้าน Studio 7 ซึ่งก็มีหน้าร้านนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้ราคาพิเศษ แนะนำให้มาสั่งผ่าน Lazada นะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 48,900 ลดราคาเหลือ 42,900 บาทนะครับ มีส่วนลดจากร้านเพิ่มให้ด้วยนะครับ กดเข้าไปเช็คส่วนลดก่อนที่จะสั่งซื้อได้สำหรับสีมี 4 สีนะครับ ความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 15 Pro นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงเป็นร้าน Last Mall ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 41,900 ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 34,390 บาท ซึ่งราคานี้ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีกนะครับ อย่างเช่นโปร 10 10 ที่กำลังจะมาถึง ราคาอาจจะเหลือประมาณ 32,000 ถึง 33,000 เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือนสำหรับสีมี 4 สีนะครับ ความจุมี 4 ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ซึ่งผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ ใครที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะดูส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปดูกันก่อนได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ iPhone 15 Pro Max ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 48,900 ลดราคาเหลือ 42,900 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สำหรับสีมีครบทุกสีนะครับ ความจุก็มี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ iPhone 15 Pro นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple เป็นร้าน Shopee Mall นะครับ iPhone 15 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 41,900 ลดราคาเหลือ 36,400 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 48 เดือน จัดส่งให้ฟรี ในส่วนของสีก็หมดเป็นบางสีนะครับ ความจุก็เช่นเดียวกัน มีเป็นบางความจุเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็น ราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro จากทางด้านแอป Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรใหม่ของเดือนตุลาคมสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro นะครับ มาดูกันว่าราคาล่าสุดเดือนใหม่เดือนนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่สำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องเปล่ายังขายอยู่ที่ 48,900 นะครับ ยังไม่ได้มีการปรับลดราคาลงมาสำหรับเครื่องเปล่า ส่วนถ้าเป็นการซื้อพร้อมโปรนะครับ ลูกค้า dtac แบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 35,700 นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนนะครับ ส่วนลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 35,700 แต่ว่าจะไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ จ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น สัญญามี 12 เดือนเหมือนกัน ลูกค้า dtac ใช้งานมานานนะครับ ซื้อเครื่องเปล่าได้ราคา 46,200 แต่ก็ยังแพงกว่าทางด้าน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ส่วน iPhone 15 Pro จากทางด้านค่าย dtac เหมือนกันนะครับ ย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ที่ราคา 30,800 ลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 27,700 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ สัญญา 12 เดือน เครื่องเปล่ายังขายอยู่ที่ 41,900 แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า dtac นะครับ ใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 27,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เครื่องเปล่านะครับ ก็ซื้อได้ที่ราคา 37,700 นี่เป็นตัวอย่างโปรนะครับ มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อ iPhone 15 Pro นะครับ ได้ที่ราคา 27,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1499 ราคา 28,700 นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน แล้วก็โปร 1199 ราคา 30,300 นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ใครที่สนใจอยากจะซื้อก็ไปซื้อได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ 2 สำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 15 Pro Max ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 34,200 ย้ายค่ายลดให้อีก 1,000 นะครับ เหลือ 33,200 สำหรับความจุ 256 GB มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ส่วน iPhone 15 Pro ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ราคา 26,700 ย้ายค่ายลด 1,000 เหมือนกันนะครับ เหลือ 25,700 มีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุเริ่มต้นที่ 128 GB สำหรับสีมี 4 สีเหมือนกันนะครับ วิธีการสั่งซื้อทั้ง iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro นะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของ AIS นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 15 Pro Max นะครับ มีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือกแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของเขานะครับ ซื้อได้ที่ราคา 38,300 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ถ้าเป็นโปร 899 ราคา 39,800 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับสำหรับลูกค้าของ True ส่วนลูกค้าใหม่เปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 38,300 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 1,284 บาท โปร 899 ราคา 39,800 โปร 699 ราคา 40,900 นะครับทุกโปรสัญญา 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 38,300 เท่ากันนะครับย้ายค่ายออนไลน์ราคา 37,300 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 38,800 โปร 699 ราคา 39,900 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 40,600 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 บาทเท่านั้น ส่วน iPhone 15 Pro นะครับซื้อได้ที่ราคา 30,300 ถ้าท่านเป็นลูกค้า True นะครับแล้วก็สมัครหรือว่ามีแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 31,800 นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ราคา 30,300 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 31,800 โปร 699 ราคา 32,800 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 30,300 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 29,300 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 30,300 โปร 699 ราคา 31,800 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 32,400 นะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 41,900 ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro นะครับ เป็นราคาของเดือนตุลาคมในช่วงต้นเดือนนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ